วันนี้ตรงกับวันพุธ ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ผมเองพอทำงานมากๆก็ไม่รอบคอบ ไม่นัดเอาพระนิสิตของอำเภอทองผาภูมิมารับค่าเทอม ในวันนี้ ซึ่งระดับปริญญาตรียังเรียนอยู่ โดยปกติแล้วถ้าใครช้าผมจะไม่รอเลย แต่คราวนี้ที่นั่งรอเพราะว่ารู้ว่าตัวเองผิด ท่านที่ติดเรียนต้องมาช้าอยู่แล้ว การที่เราตัดสินใจทำอะไร ตรงเวลา เด็ดขาด เป็นการแสดงออกถึงบารมีอย่างหนึ่ง คำว่าบารมีนี้ไม่ใช่หมายถึงอำนาจวาสนา แต่หมายถึงกำลังใจของแต่ละคน ที่ประพฤติปฏิบัติสั่งสมกุศลบุญญาราศีมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนาน ชาติแล้วชาติเล่าร่วมกัน ซึ่งแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนว่า บารมีของเราอยู่ในระดับไหน บุคคลที่เป็นบารมีต้น ก็ยังมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด บารมีต้นอย่างหยาบพูดถึงเรื่องทานศีลภาวนาไม่รู้เรื่องเลย บารมีต้นอย่างกลาง ต้องชักชวนกันปากเปียกปากแฉะ3 วัน 3 คืนโฆษกพูดโฆษณาจนน้ำลายแห้ง ควักกระเป๋าออกมาจะทำบุญแล้วก็ยังยัดกลับเข้าไปอีก เพราะไม่สามารถที่จะชนะความตระหนี่ของตนเองได้ ต้องเป็นบารมีต้น อย่างละเอียด จึงสามารถที่จะตัดใจสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการให้ทานได้แต่ถ้าบอกว่ารักษาศีลเจริญภาวนาก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย ระดับต่อไปก็คืออุปบารมี กำลังใจขั้นกลางก็มีหยาบมีกลางมีละเอียดเช่นกัน อุปบารมีขั้นหยาบให้ทานได้ นะบอกว่ารักษาศีล ทำไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเจริญภาวนา อุปบารมีขั้นกลางให้ทานได้รักษาศีลก็ขาดบ้างพร่องบ้าง ซึ่งคล้ายๆกับเราหลายคน ไปจนถึงอุปบารมีขั้นละเอียดให้ทานได้รักษาศีลสมบูรณ์ได้แต่เจริญภาวนาไม่เป็น ต้องถึงระดับปรมัตถบารมีกำลังใจขั้นสูงสุด ซึ่งก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเช่นกัน ปรมัตถบารมีอย่างหยาบให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาไม่เป็น ปรมัตถบารมีอย่างกลางให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาบ้างด่าชาวบ้านก็บ้าง ไปถึงระดับปรมัตถบารมีอย่างละเอียด ถึงจะให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาได้ แต่คราวนี้แม้ว่าเป็นปรมัตถบารมีอย่างละเอียด ก็ยังขึ้นอยู่กับการสั่งสมของเราว่ามากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็มาในรูปแบบไหน เพราะว่าแนวการปฏิบัตินั้นมีอยู่ถึง4แบบด้วยกัน ก็คือทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติก็ลำบากบรรลุก็ยาก ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติลำบากแต่บรรลุเร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติสบายแต่บรรลุยาก สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติสบายแต่บรรลุง่าย ดังนั้นเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่าเราเอาคนอื่นเป็นแบบ แล้วพยายามที่จะ ทำให้เหมือน เป็นเรื่องยากนักที่เราจะทำได้เพราะว่าปฏิปทาอาจจะไม่ตรงกัน จึงเป็นเรื่องที่ว่าเราทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษา แล้วก็นำไปพลิกแพลงให้เหมาะสมกับตนเอง ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่ตนเองต้องการ เพราะว่าการศึกษาเป็นแค่การเรียนรู้ การพลิกแพลงนั้นเป็นการหล่อหลอมความรู้ของเราทั้งหมดเพื่อเอามาใช้งาน ถ้าหากว่าเราเป็นปฏิมากร การศึกษาก็คือเก็บเอาความรู้จากท่านโน้นท่านนี้ท่านนั้น จากตำราจากประสบการณ์ เหมือนกับปฏิมากรที่เลือกดินจากตรงโน้นนิดจากตรงนี้หน่อย เมื่อเอามารวมกันแล้วจะสร้างเป็นผลงาน ก็ต้องขยำดินทั้งหลายเหล่านั้นเข้าด้วยกันแล้วค่อยขึ้นรูปที่เป็นผลงานเฉพาะของตนเอง ซึ่งไม่เหมือนใคร ต่อให้เลียนแบบคนอื่นได้ใกล้เคียงแค่ไหนก็มีความต่าง แต่ว่าการเลียนแบบอย่างตั้งอกตั้งใจนั้นเป็นการผูกมัดตัวเอง ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบรรลุมรรคผล เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงมรรคถึงผลนั้นเราต้องปล่อยวาง ตรงนี้ต้องฟังให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นก็จะมีคนทำผิด และตีความผิดหรือเข้าใจผิดอีก การที่เราพยายามทำตามปฏิปทาครูบาอาจารย์ทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นการยึดติด สมัยหลายสิบปีก่อนผมก็ยึดติดแบบนั้น แม้กระทั่งคำว่าหลวงพ่อผมไม่สามารถที่จะเรียกพระรูปอื่นได้ ผมยึดติดขนาดว่าพ่อกูมีคนเดียว แต่หลังจากที่เข้าใจก็ค่อยๆปลดค่อยๆวาง จนกระทั่งทำใจได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นแนวปฏิบัติสายไหนก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ไปจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีสายธรรมกาย ไม่มีสายพองยุบ ไม่มีสายพุทโธ ไม่มีสายนามรูป ไม่มีสายเคลื่อนไหว เพราะว่าทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ แล้วทำไมถึงไปแยกเป็นสาย ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆมีความถนัดมีความชำนาญอย่างไร หรือปฏิบัติมาอย่างไรท่านก็จะสอนตามนั้น แต่ว่าคำสอนทั้งหมดนั้นก็คือมาจากพระไตรปิฎกมาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าครูบาอาจารย์ต้นสายไม่ได้มานั่งทะเลาะกันให้เราฟัง ว่าสายกรรมฐานของใครดีกว่า มีแต่ลูกศิษย์ที่กิเลสท่วมหัวเท่านั้นที่มานั่งทะเลาะกันมานั่งแบ่งแยกกัน เปรียบเหมือนกับว่าครูบาอาจารย์แต่ละท่าน ศึกษาตำราการทำอาหารมาเล่มเดียวกัน ก็คือพระไตรปิฎก พอถึงเวลาแล้วถนัดอาหารแบบไหน ก็ทำอาหารที่ตนเองถนัดออกมา เพื่อให้ผู้อื่นได้กิน ในเมื่อความถนัดต่างกันอาหารที่ทำออกมาก็ต่างกัน ร้านโน้นถนัดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ถนัดข้าวแกง ร้านนั้นกลับไปถนัดแซนด์วิช อีกร้านหนึ่งไปไกลเลยออกไปทางแนวของหวานขนมครกบ้าง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราซึ่งเป็นผู้กิน ต้องกินก่อน หิวขึ้นมาอาหารอยู่ตรงหน้าเลือกไม่ได้ต้องกินก่อน เมื่อกินเข้าไปจนรู้สึกพอแล้วคราวนี้เราจะรู้สึกเลือกเอง เหตุที่รู้สึกว่าต้องเลือกเพราะว่าบางทีไม่ตรงกับจริตนิสัย ร้านโน้นถนัดมากเลยเรื่องต้มจืด กระดูกหมูมะระ กินอยู่ทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะเราไม่ได้ชอบต้มจืด แต่ตอนหิวต้องกินไว้ก่อน เจอทั้งไปเจออีกร้านหนึ่งผัดสิ้นคิด กะเพราไข่ดาวถูกใจมาก เราก็จะย้ายไปกินร้านนั้น ดังนั้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่ได้แบกกิเลสเอาไว้ เราก็จะเห็นอย่างชัดเจน ว่าไม่ว่าครูบาอาจารย์หรือผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม ถ้าในระยะแรกสามารถดึงคนเข้าวัดได้ถือว่าใช้ได้ทั้งหมด ก็คือดึงคนเข้าร้านอาหารได้ถือว่าใช้ได้ทั้งหมด เพราะว่าต้องเลี้ยงคนหิวก่อน เมื่อเขาอิ่มแล้วถ้ารู้สึกว่ารสชาติอาหารไม่เป็นที่ถูกใจ เขาจะไปหาร้านอาหารใหม่ของเขาเอง ตอนนั้นครูบาอาจารย์แต่ละท่านมีกำลังใจเท่าไหร่ก็จะเห็นชัด ว่ามีความยินดี ที่จะส่งเสริมลูกศิษย์ให้ไปศึกษาตามสำนักต่างๆ หรือว่าพยายามขัดขวาง ผมเองเจอ วัดบางวัดรู้จักสนิทสนมกันดีด้วย ก็เลยมีญาติโยมที่เป็นชุดเดียวกันคณะเดียวกันไปทำบุญกับท่าน ท่านเองก็พยายามที่จะติดตามดูแล ญาติโยมเป็นอย่างดี แต่พอโยมรู้สึกว่า วัดนี้ไม่ใช่ ถอนตัวออกมา ก็มีการตามไปด่าจนกระทั่งญาติโยมเป็นน้ำหูน้ำตา ไม่นึกว่าครูบาอาจารย์จะเป็นแบบนั้น มันก็เลยกลายเป็นเครื่องวัดว่า ครูบาอาจารย์นั้น เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง หรือว่า มีแค่ชื่อเสียงเกียรติคุณในระดับต้นเท่านั้น ส่วนท่านทั้งหลายเมื่อกินอาหารแล้ว อย่ากินเฉยๆ พยายามศึกษาให้ชัดเจน ว่าข้อธรรมคำสอนเหล่านั้น ต้องทำอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไรถึงจะได้ผลโดยเฉพาะได้ผลให้ง่ายที่สุดสะดวกที่สุด แล้วพร้อมที่จะนำไปบอกต่อแก่คนอื่น หรือถ้ามีผู้มาซักถามต้องตอบปัญหาให้เขาชัดเจนแจ่มแจ้งได้ ไม่อย่างนั้นยังไม่ถือว่าเป็น ผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี ยังไม่ถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา หรือว่าภิกษุภิกษุณี ที่เป็นผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ดังนั้นในสิ่งที่เราทั้งหลายได้เห็นในวันนี้ ก็เป็นการวัดได้ชัดเจนอย่างหนึ่งในเรื่องของบารมี ว่าถ้ามีสิ่งที่ห่วงหน้าพะวงหลังท่านจะตัดลงได้ไหม อะไรสำคัญกว่า ในเมื่อเป็นลักษณะอย่างนั้นท่านก็จะเริ่มใช้ชีวิตในสังคม ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ตรงจุดนี้ ไม่ใช่ IQ ก็คือไม่ใช่สติปัญญาความจำ แต่เป็น SQ Social Quotient ก็คือ การรู้จักอยู่ในสังคม ที่ภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ใช้คำว่าอยู่เป็น ก็ขอบอกกล่าวแก่พระภิกษุสามเณรตลอดจนกระทั่งญาติโยมทั้งหลาย ได้เป็นเครื่องวัด ว่าการปฏิบัติของเราอยู่ในระดับไหน และควรจะไปต่ออย่างไร ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร